สวัสดีครับห้องหุ่นนะครับผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราเคยพูดเรื่องของการจัดห้องการจัด layout นะครับ ซึ่งตอนนี้เสร็จแล้วเอ่อจริงๆอย่างที่เคยบอกไปว่าห้องผมอันนี้เป็นห้องดูหนังทุกคนกำลังอยู่ที่ห้องดูหนังผม ผมก็จะมีคอนเซปต์เป็นการปะทะกันระหว่าง ซูเปอร์ฮีโร่แบบตะวันตกกับตัวของฮีโร่มังงะนะครับซึ่งจริงๆเราจะแบ่งออกมาเป็นสองฟากซ้ายขวาแล้วเขาก็หันประจันหน้ากันแต่ปรากฏว่าพอเราทำไปทำมา เฟอร์นิเจอร์คือตัวที่จะอยู่ตรงนี้มันจะกลายเป็นโซฟานะครับซึ่งโซฟาที่ถ้าจะนั่งสบายมันก็จะต้องเป็นแบบสามที่นั่งซึ่งพอมันเป็นสามที่นั่งมันก็เลยจะต้องเป็นสองเมตรขึ้นไปเพราะนั้นผมก็เลยจะจัดแบบ อยู่ฟากนี้ฟากนึงอยู่ฟากนี้ฟากนึงไม่ได้แล้วเพราะว่าโซฟามันใหญ่มากสุดท้ายผมก็เลยต้องเอามารวมกันตรงนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่โชคดีครับเพราะว่า ตัวของแท่นที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแท่นที่สามารถ เปลี่ยนแปลงได้หรืออะไรได้เพราะนั้นก็คือมาจัดรูปทรงหรือมาจัด layout ตามที่ต้องการได้มันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่โชคดีที่ ผมได้ผลิตไอ้พวกนี้ออกมาอยู่แล้วเพราะนั้นคือในการจัด layout ในการวาง layout ของแท่นโมเดลต่างๆมันเลยค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้พอหลังจากนั้นได้มีโอกาสถ่ายลงเพจนะครับแล้วก็มี feedback ที่กลับมาค่อนข้างที่จะดีว่าเฮ้ยมีสนใจแบบนี้สามารถทำขายได้ไหมก็เลยลองทดลองเอาไปลงที่ Shopee ครับปรากฏว่าก็มีการ feedback ตอบรับกลับมาในระดับที่ ค่อนข้างน่าพอใจถึงแม้ว่ามันเพิ่งโพสต์ลงไปเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นเองก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันดีแหละแล้วเรามาให้ดูว่าตัวของแท่นโมเดลผมเนี่ยมันเป็นแบบไหนวัสดุมันเป็นแบบไหนหรืออะไรเป็นยังไงเพื่อที่จะ ถ้าใครสนใจจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นว่าถ้าซื้อไปแล้วคุณจะได้ของที่คุณภาพดีหรือเปล่านะครับอย่างตัวพวกนี้ ตัวพวกนี้จะเป็นตัวไซส์มาตรฐานครับคือมีความกว้างที่หกสิบคูณหกสิบนะครับความกว้างแต่ระดับความสูงมันแตกต่างกันตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ความสูงอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับแล้วก็ตัวเล็กตรงนี้มาเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเซน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ห้องนี้มันถูกดีไซน์ออกมาว่าเราจะนั่งดูกันแบบนั่งดูหนังหรืออยู่กันเนี้ยแบบง่ายๆนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งโต๊ะสูงก็เลยทำออกมาเป็นเป็นความสูงที่ไม่ได้สูงมากนักซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการเก็บโมเดลหรือการวางแท่นโมเดลมันอาจจะต้องสูงมากกว่านี้นิดนึงคือสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะทำให้ตัวโมเดลมันค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสามารถสั่งผลิตได้โดยที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ผลิตขึ้นมาเองทีนี้เรามาลองดูเรื่องของไซส์ต่างๆที่ที่เราจะมีให้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนี่คือหกสิบคูณหกสิบสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับตัวนี้คือหกสิบคูณหกสิบสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนส่วนอันนี้จะเป็นแบบที่ ค่อนข้างที่จะ compact มานิดนึงนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณแค่สี่สิบเซนเท่านั้นเอง เอ่อเพราะนั้นคือเราค่อนข้างที่จะมีหลายขนาด ถ้าสมมุติว่ามันเหลือพื้นที่เราสามารถเติมพวกนี้เข้าไปได้จนกระทั่งทำให้มันดูห้องมันดูเต็มนะครับซึ่ง นอกจากขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกห้องนึงเราก็จะมีขนาดแตกต่างกันให้เลือกอีกใน ให้เลือกอีก ชุดหนึ่งนะครับผมทีนี้มาดูวัสดุครับวัสดุพวกนี้คือข้างในมันจะเป็นโครงไม้นะครับซึ่งเป็นโครงไม้ที่ค่อนข้างจะแข็งแรง เป็นไม้โครงทุเรียนแล้วก็เป็นไม้แบบสยาแดงด้วยเพราะนั้นโครงข้างในจะค่อนข้างแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะเยอะฮะอย่างเช่นถ้าคุณดูตัวลูฟี่เกียร์สามตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณหกสิบห้ากิโลถึงเจ็ดสิบกิโลเพราะนั้นคือว่าจริงๆแล้ว น้ำหนักมันจะรับได้มากกว่านี้คืออาจจะถึงหนึ่งร้อยโลเลยทีเดียวแหละ ส่วนเพราะฉะนั้นตัวเล็กๆลงมาไม่ต้องพูดถึงมันมันสามารถรับน้ำหนักของมันได้อยู่แล้วด้านนอกครับเราหุ้มด้วยลามิเนตนะครับก็เป็นลามิเนตคุณภาพที่ดีแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าจะทำให้โมเดลมันดูสวยเนี่ยเราก็มักที่จะหุ้มลามิเนตสีดำแต่ทีนี้บ้านใครต่อบ้านใครบางทีชอบมีความชอบหรือ โดยรวมธีมของบ้านจะเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสั่งสีแบบต่างๆให้ซึ่งต่อไปในอนาคตผมจะลงซีรีส์แบบต่างๆให้เช่นเป็นแบบ ซีรีส์หินอ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่จะลงออกมาให้ดูด้วยว่าสามารถเปลี่ยนแล้วก็ เลือกสรรตามความชอบของคุณหรือตามรสนิยมของคุณได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ ตัวแท่นแต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากรอแล้ว สามารถส่งพร้อมมีส่งได้เลยก็จะเป็นไซส์อย่างที่คุณเห็นคือหกสิบคูณหกสิบ สูงเจ็ดสิบห้าเซนกับสูงห้าสิบเซนเพราะนั้นคือพวกนี้มันมีอยู่ในสต็อกพวกคุณสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องที่มีไซส์แตกต่างกันไปนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าห้องของทุกคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนอาจจะมีห้องทำงานหรือห้องโชว์โมเดลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราก็จะมีแท่นที่เป็นไซส์เล็กลงมาทำให้คุณสามารถที่จะเลือกซื้อแล้วมาวางได้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งกัน อย่างที่คุณเห็นนะอยู่ข้างหน้าคุณเนี่ยครับเป็นแท่นโมเดลที่ไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะครับอย่างที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่สิบคูณสี่สิบตัวเล็กมากนะครับตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณสะสมโมเดลแบบหนึ่งต่อหก หนึ่งต่อแปด หรือหนึ่งต่อสิบเนี่ยแท่นอันเนี้ยก็สามารถรองรับได้ครับตัวนี้ก็จะมีความสูงไม่ได้สูงมากด้วยนะครับตัวนี้สูงเพียงแค่ห้าสิบเซนเท่านั้นเองแล้วก็อย่างที่ให้เห็นว่าพื้นของเราทำค่อนข้างที่จะมีหลายแบบอย่างตัวที่ Big Mom อยู่เนี่ยฮะตัวนี้ก็จะมีความกว้างที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยฮะก็คืออยู่ที่ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบเซนส่วนความสูงก็อยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับผมเพราะนั้นก็คือว่าถ้าโมเดลคุณเนี่ยหรือโมเดลที่เรามีในตลาดมันค่อนข้างที่จะมีหลากหลายขนาดเนี่ยเพราะนั้นแท่นของเรามันจะรองรับ โมเดลหลายๆขนาดได้เดี๋ยวดูต่อมาอย่างดูแบบของทาฟาก้ารอตัวนี้นะฮะทาฟาก้ารอเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ หกสิบคูณหกสิบ เลยความความกว้างค่อนข้างที่จะกว้างมากเพราะว่าโมเดลชุดนี้เป็นหนึ่งต่อสี่ความกว้างค่อนข้างกว้างมากนะครับก็สามารถรองรับโมเดลประเภทนี้ได้แต่ความสูงไม่ได้สูงมากฮะตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมผลิตออกมาเพื่อที่จะวางเกียร์สาม หนึ่งต่อสี่นะแต่ว่าทำไปทำมาเวลาเราเปลี่ยนอะไรบ่อยย้ายอะไรบ่อยตัวนี้ก็เลยถูกมาวางที่ เอาลอมาวางแทนนะครับผมความสูงไม่ได้สูงมากครับอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบห้าเอ้ยสี่สิบห้าเซนเท่านั้นเองส่วนตัวโครงสร้างข้างในก็จะเป็นตัวโครงสร้างไม้สยาแดงนะครับซึ่งมันทำให้ วัสดุของแท่นโมเดลชุดนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียว นะครับสามารถวางและรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะสุดยอดแต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาจะยกทีคุณต้องใช้คนยกถึง สองถึงสาม คนนะจริงๆแล้วคนเดียวก็สามารถที่จะยกต่อไปได้ผมจะมีบางตัวอีกตัวหนึ่งให้คุณมาดังดูด้วยครับอย่างพื้นที่ห้องผมเนี่ยเราอยากจะใช้พื้นที่ให้ ให้ได้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดบางทีเราเหลือมุมแค่นี้ฮะ เป็นมุมช่องนิดเดียวระหว่างโต๊ะทำงานกับโต๊ะเอ่อกับตู้โชว์เหลือช่องแค่นี้ ผมก็จะมีไซส์พิเศษแบบที่มันพิเศษจริงๆนะครับก็คือกว้างประมาณแค่สามสิบเซนเท่านั้นเองลึกสามสิบเซนนะครับแล้วก็ใช้ให้พื้นที่ที่มันมีเหลืออยู่เนี่ย มันเกิดประโยชน์ที่สุดครับสามารถวางโมเดลอนุตรงนี้ได้เพราะนั้นเราค่อนข้างที่จะมี แท่นวางหลายไซส์ให้คุณเลือกนะครับเพราะนั้นถ้าใครสนใจครับก็เลยว่าติดต่อเข้ามาได้เพราะนั้นคือผมก็อยากจะทำให้ห้องหุ่นของทุกคน อยู่แล้วมันมีความสุขเหมือนห้องหุ่นของผมครับนอกเหนือจากนั้นถ้าสมมุติว่าใครมีแผนในการทำ built-in ห้องโมเดลอย่างเช่นตู้ของผมแบบนี้จริงๆแล้วมันมีค่อนข้างที่จะมีระบบเพิ่มเติมครับเช่นเรื่องของรูความกว้างของกระจกเพื่อให้อากาศไหลเวียนถ่ายเทในขณะเดียวกันเรื่องของระบบไฟที่จะมาถึงตัวโมเดลก็มีผลเช่นเดียวกันแล้วก็ในขณะเดียวกันอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของ พัดลมระบายอากาศเพราะว่าเวลาโมเดลอยู่ในตู้กระจกนานๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดความกรอบถ้าสมมุติว่าความร้อนมันมีเยอะและความร้อนถ่ายเทไม่เพียงพอเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับถ้าคุณเป็นนักสะสมโมเดลแล้วคุณก็อยากจะทำให้โมเดลของคุณนั้นอยู่ที่ได้นานที่สุดนะครับเพราะนั้นก็เลยว่าถ้ามีปัญหาเรื่องพวกนี้สามารถโทรคุยแล้วก็สอบถามผมเข้ามาได้เพราะนั้นคุณก็จะได้รับคำปรึกษาไปแล้วก็ถ้าสนใจอยากจะให้เราเข้ามานั่งออกแบบหรืออะไรก็แล้วแต่ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวเราจึงจะได้ทำให้ห้องหุ่นของคุณเป็นห้องที่มีความสุขที่สุดในโลกครับ จนกว่าจะคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หนูขึ้นมาไงอะคะ มีใครพาหนูขึ้นมาหรือเปล่า ขึ้นมาเองแล้วเหรอไม่รู้ไหมเนี่ย มีลูกมา วนเวียนอย่างนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งต้องแบ่งแยกให้ได้ ไลฟ์สไตล์ผู้เป็นพ่อครับ ไม่ได้อยู่นี่ก่อนนะคะ